ในโลกของเครื่องรางของขลัง มีบางสิ่งที่ไม่ใช่แค่ไม้แกะ แต่มีชีวิต มีจิต มีแรงขู่ และแรงครูนั้น สิงอยู่ในลิง หลวงพ่อดิ่ง คังคะสุวรรณโน พระอริยสงฆ์ผู้เรืองเวท แห่งวัดบางวัว จังหวัดฉะเชิงเทราผู้ครองพรรษายาวนานในยุคสงครามโลก ท่านมิใช่เพียงนักธรรม แต่คือจอมขมังเวท ผู้เชี่ยวชาญศาสตร์ยันต์และการปลูกเสกวัตถุมงคล ให้มีชีวิตขึ้นมา ประวัติของท่านนั้น หลังการอุปสมบท หลวงพ่อดิ่งได้ศึกษาวิทยาคม กับพระอธิการดิษฐ์ซึ่งเป็นพระเกจิรูปหนึ่ง มีชื่อเสียงในการปลูกเสกเครื่องรางรูปสัตว์ต่างๆ โดยเฉพาะรูปเสือ จากนั้นก็ได้ไปเรียนวิชาคงกระพันชาตรีจากหลวงพ่อเปิ้ลที่วัดบ้านเก่า จังหวัดชลบุรี และก็ไปเรียนกับหลวงปู่สุดใจ แห่งวัดจวนเขื่อนขัน ซึ่งเก่งทางด้านมหาอุด ท่านสร้างลิงครั้งแรกประมาณปี 2460 โดยแจกให้กับลูกศิษย์จะทำจำนวนไม่มาก เริ่มจากการหาต้นพุทธซ้อน หรือต้นรักซ้อน ซึ่งเป็นไม้มงคลที่เชื่อว่ามีพลังเร้นลับซ่อนอยู่ เมื่อทำการพีเสร็จแล้ว จึงขุดเอารากขึ้นมา โดยต้องระวังไม่ให้เงาคนขุดไปทับต้นที่จะพรี และขณะขุดนั้นต้องท่องคาถาตลอดเวลา เมื่อได้รากมาแล้ว หลวงพ่อดิ่งจะนำมาตากแดดตากลมให้แห้ง ก่อนที่จะนำมาให้ลูกศิษย์ช่วยกันแกะ โดยมีรูปแบบเป็นลิงนั่งยอง มีหางพันเป็นฐาน และในมือถืออาวุธ ซึ่งแตกต่างกันไปเช่น กระบอง พระขรรค์ เป็นต้น อีกทั้งยังมีแบบไม่ถืออาวุธด้วย ซึ่งขนาดความสูงนั้นต้องไม่เกิน1ข้อนิ้ว ความกว้างก็ขึ้นอยู่กับขนาดของรากพุทธซ้อน หลวงพ่อดิ่งจะทำการหาฤกษ์ยามที่เหมาะสมในการปลุกเสก โดยจะต้องปลุกเสกให้ครบ7วันเสาร์ 9วันอังคาร เมื่อได้ฤกษ์ก็จะนำลิงแกะทั้งหมดใส่ในบาตร ซึ่งร่ำลือกันว่าท่านจะนั่งปลุกเสกจนลิงสามารถกระโดดออกจากบาตรได้ ลิงแกะตัวไหนไม่กระโดด ท่านก็จะใช้เหล็กจานจิ้มไปที่ก้น แล้วก็ปลุกเสกต่อจนกระโดดออกจากบาตรจนหมดทุกตัว ต่อมาในปีพ.ศ. 2483 หลวงพ่อดิ่งทำพิธีปลุกเสกครั้งใหญ่ มีการทำพิธีตัดไม้ข่มนาม โดยการเอาหนังเสือมาปูทับอาวุธชนิดต่างๆ แล้วท่านก็ขึ้นไปนั่งปลุกเสกบนหนังเสือ เพื่อปลุกเสกจนสว่าง โดยที่หลวงพ่อดิ่งไม่ลุกขึ้นไปไหนเลย เมื่อพิธีปลุกเสกเสร็จสิ้นลง จึงได้นำลิงมาแจกแก่บรรดาลูกศิษย์ที่ต้องการ โดยเฉพาะในกลุ่มทหาร ยังมีตำนานเล่าสืบต่อๆกันมา เกี่ยวกับปาฏิหาริย์ลิงของหลวงพ่อดิ่งว่า ครั้งหนึ่ง เสด็จในกรมหรือเสด็จเตี่ยได้เสด็จตรวจเยี่ยมทหารเรือผัดใหม่ในแถบลุ่มแม่น้ำแม่กองและลุ่มแม่น้ำบางปะกง ในวันนั้นเป็นวันเข้าประชุมต้อนรับทหารใหม่หลังจากเสด็จในกรมกล่าวให้โอวาทเสร็จท่านก็ได้ปะพรมน้ำมนต์ที่ปลุกเสกด้วยพระองค์เองให้กับเหล่าทหารใหม่เหล่านั้นซึ่งบางคนก็เป็นปกติดีแต่มีอยู่หลายคนที่เกิดอาการของขึ้นลุกขึ้นเต้นเหมือนลิงแล้ววิ่งออกจากแถวทหารไปเสด็จในกรมจึงมีรับสั่งให้ช่วยกันจับทหารเหล่านั้นเพื่อจะนำตัวมาสอบถาม ท่านได้ทรงถามไปว่าเป็นศิษย์ของใครมีวัตถุมงคลอะไรติดตัวมาเหล่าทหารใหม่ก็ตอบว่าเป็นศิษย์ของหลวงพ่อดิ่งมีรากไม้แกะรูปลิงติดตัวมาจึงได้นำออกมาให้เสด็จในกรมทอดพระเนตรดู หลังเสด็จในกรมได้ทอดพระเนตรก็ได้ตัดขึ้นมาว่าอาจารย์องค์นี้เก่ง ยิ่งทำให้การันตีความเข้มขลังของลิงหลวงพ่อดิ่งพุทธคุณของลิงหลวงพ่อดิ่งนั้นเป็นที่รู้กันว่าเด่นในทางด้านคงกระพันชาตรีเมตตามหานิยมแคล้วคลาดปลอดภัยสามารถล้างอาถรรพ์ได้ทุกชนิดกันผีกันคุณไสยได้ซึ่งการบูชาให้ถูกต้องตามตำราของหลวงพ่อดิ่งนั้นต้องตั้งนะโมสามจบก่อนแล้วค่อยว่าพระคาถา หนุมานะนะมะพะทะตามด้วยกำลังวันเกิดโดยมีเคล็ดลับอีกว่าถ้าเข้าหาผู้ใหญ่ให้นำลิงจุ่มน้ำมันจันทร์แล้วเจิมที่หน้าผากถ้าไปหาคนรักให้นำไปจุ่มน้ำมันจันทร์เจิมวนรอบสะดือทางซ้ายแต่ถ้าไปหาผู้ชายให้นำจุ่มน้ำมันจันทร์เจิมวนรอบสะดือทางขวาหรือถ้าจะให้ศัตรูงงงวยให้นำลิงมาอมไว้ในปากภาวนาพระคาถาว่าหนุมานะนะมะพะทะตามด้วยกำลังวันแล้วเป่าลมออกไป ลิงหลวงพ่อดิ่งไม่ใช่ของเล่นแต่คือตัวแทนของหนุมานทหารเอกผู้กล้าของพระรามเชื่อไม่เชื่อขึ้นอยู่กับตัวท่านเองไม่ต้องให้ใครมาตัดสินแต่อย่างมงาย